ทำอะไรกันเนี่ยไม่ปรึกษาเลยเนี่ยถอดแล้วเหรอประสบการณ์ที่ผ่านล้อมา
เท่าที่ดูจากประสบการณ์แท้ครับที่กากทั้งนั้นเลย
หิมะหรือเปล่าพี่ <laughs> พี่ผมไม่ได้กวนตีนนะพี่เคาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มั่วนะ
จริงๆแล้วอย่างของผมที่ทางร้านเรียกโดยตรงเลยเราจะเรียกว่าตัดต่อผ่าขยายอะไรประมาณนี้ครับ
เริ่มเอาไม่ออกแล้ว สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่แถวรามอินทรานะครับก็อยู่ที่ร้าน Max Express นะครับครับด้านหลังเป็นรถ Toyota Cressida ของผมเองนะครับก็วันนี้มาทำล้อแม็กกันนะครับที่ใส่อยู่แต่ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะทำอะไรกันเนี่ยไม่ปรึกษาเลยเนี่ยถอดแล้วเหรอนี่นะครับวันนี้เราจะเอาล้อเซตนี้นะครับเป็นยางหนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้านะครับรถยังไม่ได้ทับการโหลดนะครับยังอยู่ standard อยู่เราเอาล้อมาทำก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปโหลด
อันนี้ล้อที่ใส่มาจะเป็นหกนิ้วครึ่งขอบสิบห้าครับผมจริงๆถ้าตัวนี้บางตัวถ้าเป็นของญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีสเปคของเขาบอกไว้ค่อนข้างละเอียดเลยอย่างตัวนี้ก็คือหกนิ้วครึ่งขอบสิบห้าเท่าที่ดูจากประสบการณ์
นี่ ประสบการณ์ที่ผ่านล้อมา
แท้ครับอันนี้แท้
เมื่อเช้าผมหิ้วล้อมานะครับแต่ว่าพอมาคุยกับพี่เขาตอนแรกเรากะมาแบบแค่ล้างสีปัดงงปัดเงาอะไรแค่นี้แต่พี่บอกว่าสามารถทำลูกเล่นได้มากกว่านั้นถ้าเกิดอยากคือ
แค่ทำสี ใช่ ใช่ครับก็คือเป็นการขยายเพิ่มขึ้นมาเลยเพิ่มออฟเซ็ตให้มันกว้างขึ้นสามารถทำให้ได้ถ้าจริงๆแล้ววิธีของทางร้านเลยก็คือว่าจริงๆแล้วเราจะหาแม็กอีกวงหนึ่งมาต่อเพิ่มขึ้นไปเลยที่สภาพดีๆนะไม่ใช่ว่าสภาพแย่
ครับแล้วพวกนี้ก็ต้องทำการผ่าออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วล้ออันเนี้ยมันจะมีอยู่สองประเภทบางประเภทที่ว่าเขาแยกหน้าได้แต่ตัวเนี้ยเขาน่าจะเชื่อมมาจากญี่ปุ่นเลยจริงๆแล้วมันเป็นสามชิ้นนั่นแหละแต่เขาไปทำมาแบบว่าเขาเชื่อมมาแบบนี้เลยก็คือเชื่อมนอกมาเลยจริงๆ
อ๋อ
step เขาจะเป็นอย่างนั้นแต่พอนี้ญี่ปุ่นเขาเอาแบบตัดปัญหาจบเลย
ใครเขาโซนไปเชื่อมติดเนี่ยไม่งั้นวิธีการรื้อเราอาจจะง่ายกว่านี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับรื้อได้ไหมจริงๆก็ก็รื้อได้ครับแต่จริงๆเราอาจจะต้องกลึงใหม่แล้วคราวนี้เรามาทำแนวให้มันเต็มขึ้นเหมือนเดิมจากการเซาะออกไปเดี๋ยวคราวนี้พอทำออกมาเนี่ยแค่เพิ่มออกมาสักนิ้วหรือนิ้วครึ่งเนี่ยเห็นเลย
ครับ เมื่อกี้ที่เราเอาล้อที่พี่แบบ
ล้อตัวอย่าง
เคยทำทำไว้มาให้ดูเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ครับ
เราก็เลยไปเอารถมาเลยจะได้ลองให้เห็นภาพเออ
เอารถมาใส่ให้เห็นเห็นเลยใช่
คือตอนนี้เราทำล้อเข้าหารถเพิ่มโป่งเข้าไป
ใช่ไม่ใช่ว่าแบบทำไปก่อนคือลูกค้าบางคนบอกว่าผมอยากได้แปดอยากได้เก้าตรงนั้นไม่มีปัญหาเราทำได้อยู่แล้วแต่บางทีว่าลูกค้าทำไปแปดออกมานอกซุ้มครึ่งวง
อ่า ล้น <laughs> แม็กล้นเลย
มีเคสนั้นมี
ต้องไปทำรถเข้าหาล้ออีกหรือไม่ก็ไม่ใส่ไปเลย
ใช่ครับแล้วก็ต้องไปทำรถแต่บางคนเขาเหมือนว่าเอ้ยผมอยากทำน้อยๆผมไม่อยากทำรถอีกอะไรเงี้ยเราสามารถทำตามได้
ครับผม
อันนี้เป็นแปดนิ้วครับเป็นขอบสิบสี่ แปดนิ้ว
แปดนิ้ว
ใช่ครับแต่จากของเดิมเขาจริงๆมาแค่หกนิ้ว
ง่ายๆถ้าผมทำเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้เหมือนกัน
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้
จากหกครึ่ง
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเอาข้างหลังลึกกว่าอย่างนิ้วนึงหรือครึ่งนิ้วก็จะมีความต่างกัน
อันนี้ก็จะ อ่า ของผมก็เลยสรุปแล้วอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งข้างหลังกับข้างหน้าแบบ
ใช่ครับหลังแปดนิ้วครึ่งข้างหน้าแปดนิ้ว
แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ยังไม่เสร็จนะครับกระบวนการ
ใช่ครับเป็นเป็นโมเดลจริงๆแล้วอย่างของผมที่ทางร้านเรียกโดยตรงเลยเราจะเรียกว่าตัดต่อผ่าขยายอะไรประมาณนี้ครับถ้าอยากจะแค่ว่ากลับหน้าแปลนทำได้ไหมทำได้แต่บางทีผมคิดว่าอันนั้นมันจะติดลบเยอะเกินไปกลายเป็นเหมือนว่าข้างในมีอยู่แค่สองนิ้วที่เหลือออกข้างหน้าหมดเลยเนี่ยมันจะสับประหลาดมากก็คือว่าพอเราเลาะออก
ครับ ตัดต่อครับ ถ้าเราอยากได้ลึกๆครับ
เราถอดหน้าออกมาแล้วเรากลับมาวางฝั่งนี้แทนหน้าแปลนก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้แทนใช่ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นออฟใช่แต่ตรงนี้มันอาจจะมองแล้วแปลกๆหน่อย
มาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากได้ลึกเราไปเพิ่ม
เพิ่มอย่างนั้นดีกว่าใช่ครับผมว่ามันจะโอเคกว่าแต่โอเคลูกค้าบางคนอาจจะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเอาออกแล้วกลับไปบางทีเฮ้ยของผมไม่เสียผมก็กลับเหมือนเดิมได้
กลับเหมือนเดิม อ่าได้
แต่หมายถึงว่าถ้าเราอยากจะใช้งานจริงจังเลยอ่ะไอการผ่าอย่างนั้นไม่มีปัญหาเลย
ครับผม
สามารถใช้ได้จริงจังเลยบางคนกังวลเยอะมากแต่แต่เราก็แบบว่าพิสูจน์มามาเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างมีเคสอย่างลูกค้าที่เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งเขาผ่าเหมือนกันเขาวิ่งไปที่โคราชล้อหลุดคือเหมือนว่ามันมีปัญหาเทคนิคของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับล้อเขาอาจจะใส่น็อตไม่แน่นหรืออะไรแล้วคราวนี้ล้อหลุดพอไปกระแทกล้อหลุดล้อบี้ไปประมาณพับไปครับประมาณครึ่งวงแล้วพอดันกลับออกมารอยเชื่อมแนวเชื่อมไม่มีปัญหามีปัญหาอยู่ตรงล้อเขาอย่างเดียว
พี่ครับตอนนี้เราอยู่กระบวนการไหนแล้วครับ
ตอนนี้เรากำลังมาเช็คคดนะครับว่าล้อคดไหม
เครื่องมือนี้มันเราสร้างมาเองว่ามันมีขายหรืออะไรยังไงพี่
เป็นการสร้างขึ้นมาเองครับใช่
สร้างขึ้นมาเอง คือหมุนหมุนดูมันก็จะเห็นเลยว่ามันคด
ใช่มันจะเห็นชัดเจนเลยมันจะคล้ายๆเหมือนเครื่องถ่วง
ครับ
ก็ต้นแบบมาเหมือนมาจากเครื่องถ่วงนี่แหละ
วิธีการก็คือใช้ไฟเป่ามัน
ใช่ครับใช้ไฟทำให้อ่อนตัวลงแล้วเอาไฮดรอลิกดันแล้วคราวนี้พอไฮดรอลิกดันเราก็จัดทรงให้มันได้ตำแหน่งมัน
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยครับเพราะมันไม่ได้ว่ามีสูตรวัดตายตัว
พี่ผมไม่ได้กวนตีนนะพี่นั่งตรงนี้วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
วันหนึ่งนี่ล้อผ่านมือพี่ไปกี่ล้อพี่
ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะนะคือพี่มีหน้าที่ซ่อมคดดุ้งอย่างเดียว
มันเต็มขอบด้วยแล้วก็
แล้วก็แต่งทรงแต่งทรงด้วยครับ
อ๋ออย่างล้อผมนี่คดดุ้งเยอะไหมพี่
ก็มีวงแรกวงเยอะนะแต่วงนี้ นิดนึง
อันนี้ไม่เยอะเลยไวพี่เคาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มั่วนะ <laughs> หยอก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 
เดี๋ยวต้องขอแต่งทรงก่อนนิดหน่อยเดี๋ยวเพราะว่าจะได้ไป
ได้ครับ
กลับไปด้านหลังจะได้ได้ตำแหน่งมัน คราวนี้ก็จะเข้าระบบล้อแล้ว
ไอ้พวกเครื่องกลึงอะไรพวกนี้คือ สำหรับมันโดยเฉพาะเลยใช่ไหมพี่
จริงๆแล้วเครื่องกลึงมันทำได้หลากหลายครับหลากหลายกว่านี้แต่ว่าเราแปลงจนมันเหมือนว่ามันทำได้น้อยลงแต่มันเฉพาะทางไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ มันเฉพาะทางมาแล้ว
ใช่ครับ
จากที่มันเป็นอุตสาหกรรมด้านอื่นด้วย
ใช่อย่างแบบฟันจับหรืออย่างไรครับกลายเป็นเหมือนว่าของที่เอาไว้จับเฉพาะรูปทรงแบบนี้
โดยเฉพาะ ล้ออย่างเดียวเท่านั้นตรงนี้อืมจริงๆมันก็คือพวกแท่นกลึงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
กระบวนการมันคืออะไรครับพี่ดันมันออกหรือขันมันออกหรือยังไงครับ
ก็คือกินกินตะเข็บเชื่อมนะครับที่เขาทำไว้อะเอาออกเลย
อ๋อถ้าเป็นเสื้อผ้าก็เลาะตรงตะเข็บออก
อ่าใช่ครับ
ที่มันเย็บติดกันอยู่
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นอืมซึ่งก็ต้องเอาให้มันตรงตำแหน่ง
ใช่ ใช่ครับใช่เพราะว่าจะได้เหมือนว่าพอเวลามาเก็บทีหลังมันจะได้น้อยที่สุด
ที่สุด ไอ้ตรงนี้นี่คือตอนแรกมันเป็นรอยเชื่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเราดูเราจะเห็นแนวมาแล้วเห็นป่ะอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นหนึ่งครับตรงกลางอ่ะใช่เนี่ยตอนนี้มันขาดออกจากกันแล้วแต่เดี๋ยวว่าไม่ใช่ว่ามันจะเราจะปล่อยอย่างนี้แล้วนะเราก็ต้องมาทำให้มันเต็มเหมือนเดิม
ก็คือไอ้เนื้อที่หายไปแล้วก็ต้องไปเสริม
ต้องเสริมขึ้นมาแต่คราวนี้แต่เราเสริมในลักษณะว่ามันก็ยังเป็นคนละชิ้นอยู่
อ๋อ ที่เดี๋ยวพอคัดขันน็อตก็ออกมาเป็นชิ้นแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มเอาไม่ออกแล้ว
อืม
คือมัน
มัน
อยู่อย่างนี้มาหลายปีแล้ว
มันอยู่มานานใช่ครับ
ไม่เคยถอดไม่เคยโดนถอดนะ
ใช่ครับมันจะเป็นขี้เกลือแล้วคราวนี้บางทีว่าเราถอดได้ไหมเราก็สามารถถอดได้แต่มันอาจจะใส่กลับไม่ได้
แล้วในกรณีต้องทำไงอะ
ก็อาจจะต้องหาน็อตตัวใหม่มาใส่ครับ
อ๋อพอเหล็กมันเจอกับเหล็กก็กินเนื้อกันไปเลย
ใช่ครับบางทีเป็นสนิมเป็นขี้เกลือใช่ เนี่ยครับที่ว่าบางทีว่าอาจจะใส่กลับไม่ได้ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
สภาพสภาพก็ไม่น่าใส่กลับแล้วพี่
ใช่แล้วคราวนี้มันกลายเป็นแยกชิ้นของจริงแล้วไม่มีเชื่อมแล้ว
ครับผม หลุดแล้ว
ติดน็อต
อันนี้ขี้กากจากญี่ปุ่นเลยเนี่ย
โอ้โห
ของแท้ครับ
ของแท้
มากับตู้คอนเทนเนอร์เลย
นี่เลยของแท้ๆเลยขี้กากทั้งนั้นเลย
กากจากญี่ปุ่นเลย
หิมะหรือเปล่าพี่ อันนี้ก็คือ
แยกแล้ว
แยกส่วนประกอบแล้ว
ใช่ครับ
สามชิ้นแล้วจริงๆมันต้องมีตรงนั้นสองชิ้นถูกไหมอ่า
ใช่จริงๆอ่ะจะมีตรงนี้อีกถ้าแยกคราวนี้ก็จะเป็นสามแต่แต่อันนี้เราจะทำแค่สอง
ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็คือเดี๋ยวสามล้อที่เหลือก็ต้องมาทำแบบนี้หมด
ใช่ครับขั้นตอนเดียวกันเลย
แล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อพี่
เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเอาน็อตออกได้ไหมหรือว่าอาจจะต้อง
อ๋อนี่มันยังติดอยู่เลยเนี่ย
ใช่มันไม่ออก
เออ
ที่ตอกยากเมื่อกี้ก็เพราะเนี่ยครับน็อตมันค้ำอยู่
เพราะมันเกลียวมันยังอยู่น็อตน็อตมันยังอยู่
ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวต้องดูอีกที
อันนี้มันก็คือตรงตำแหน่งที่มันควรจะอยู่ของมันใช่ไหมพี่ที่เราออกมา
ใช่ครับใช่ต่อให้เรากลับไปใส่ยังไงตำแหน่งเขาจะล็อกไว้อยู่แล้วว่า บริเวณนี้เป็นจุ๊บเป็นอะไรเคลื่อนไม่ได้ถ้าเคลื่อนไปยังไงก็ไม่ตรง
อ๋อ ครับ อันนี้ถูกกระบวนการไหนแล้วครับ
อันนี้เป็นการลอกสีออกแล้ว
โดยใช้ไฟลอก
ใช่ครับของเราจะเป็นใช้ไฟลอก
ผมนึกว่าเหมือนตอนผมทำจักรยานก็ใช้น้ำยาลอกสีป้ายๆอย่างนั้น
ถ้าใช้ใช่ครับอันนั้นมันโอ้เสียเวลาล้างเยอะมากใช่ครับ
เสียเวลาใช่
แต่อันนี้เราไม่ใช่ว่าใช้ไฟแล้วเราใช้ความร้อนเท่าไหร่ก็ได้อันนี้เราต้องมีประสบการณ์นิดนึงบางทีล้อลายซี่ลายอะไรเนี่ยบางทีเราเผาให้จบทีเดียวไม่ได้บางทีอาจจะเหมือนว่าเอ้ยสีหลายชั้นสีหนามากเราต้องเคลียร์ไปก่อนสักชั้นหนึ่งสักพักหนึ่งมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าบางทีถ้าเราใส่ทีเดียวเลยล้อบิดตัวล้ออะไรแล้วมี เกิดขึ้นได้
เนี่ยผมกำลังจะถามว่าแล้วไฟมันทำให้ล้อเสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมถ้าเกิดว่าประสบการณ์ไม่พอจริงมี
อาจจะใช้ไฟแรงไป
ใช่ครับ
หรือว่าจ่อตรงนั้นนานเกินไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่บางทีเราต้องแบบว่าเผาผ่านเผาผ่านไปก่อนแล้วเรามาเก็บรายละเอียด
อันนี้ก็คือเกลี้ยงแน่นอน
ใช่อันนี้มันเป็นแค่การเคลียร์สีเดี๋ยวเราต้องมายิงทราย ครับผมอันนี้ออกจากตู้ยิงทรายแล้วคราวนี้แห้งๆเลยนี่คือมีเนียมของเขาเลย
เป็นเนื้อที่เขาทำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่นี่คือ standard เขาเลย
อันนี้ก็คือกระบวนการการเคลียร์ชิ้นงานนี่หมดลงแล้ว
ใช่การเคลียร์ผิวงานหมดลงแล้วเดี๋ยวคราวนี้ก็คือเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะหาวัตถุดิบเพื่อจะมาต่อเพิ่มที่ว่าต้องการให้เป็นแปดกับแปดครึ่ง
ครับผม ครับ อ๋ อ อันนี้คือใน step ที่ไม่ได้มีการตัดต่อล้อหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับอันนี้คือเป็นการกลับ off ก่อนที่ว่าอยากจะลองดูกลับ
ครับผม
off
อ่าฮะ
จะเป็นแบบนี้
ซึ่งถ้าเกิดผมพอใจในแบบนี้ก็คือสามารถทำแบบนี้ได้เลย
แบบนี้ได้เลยใช่ครับก็แค่ว่าเคลียร์ปัดเงาตรงนี้จริงๆตรงนี้คือเป็นด้านหลังของเขาเราเอาขึ้นมาเป็นด้านหน้า
อืมทำสีตรงนั้น อ๋อ อย่างนี้มันจะมีผลเสียผลดีอะไรยังไงไหมพี่หรือว่า
จริงๆแล้วตัวนี้จริงๆแล้วผมว่าเราอาจจะต้องไปตั้งศูนย์หน่อยเพราะผมคิดว่า
อะไรไหม
balance มันอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงเพราะข้างในมันหุบไปเยอะเลยมันมันหดเข้ามา
เขียนไปอืม อืม ในกรณีนี้คือไม่ได้ลอง spacer หรืออะไรแบบนี้เลยใส่ท่านี้ไปเลยเอาจริงๆถ้ามันสามารถใส่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ลองเลย ใช่ครับ ใส่ได้ครับบางคนผมเคยเห็นลูกค้าใส่อยู่นะ
อืมแล้วความแข็งแรงอ่ะพี่
ความแข็งแรงจริงๆแล้วผมคิดว่ามันมันก็คือเป็นโครงสร้างเดิมเลยแค่ว่าเอาข้างในออกมาข้างนอก
สลับตำแหน่งตรงนี้
ใช่ครับแค่เอาหน้ากลับกัน
แค่นั้นเอง ล้อมันขนาดกว้างขึ้นเท่าไหร่อ่ะจากตอนแรกเป็นหกนิ้วครึ่งอย่างเงี้ย
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าถ้าอันเนี้ยมันเป็นการเพิ่มหน้าขึ้นมาอย่างเดียวจริงๆตัวเนี้ยจะเป็นแปดแล้วแต่พอดีว่ามันไม่ได้เพิ่มเพราะว่าข้างหลังมันหดเข้ามาแทน
อ่าฮะ อืม ใช่ครับมันหายไปแทน
มันหายไปก็คือว่าจริงๆแล้ว step ที่เราจะทำเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ข้างในยังเท่าเดิมใช่ครับ
ก็ ยังอยู่ ก็แล้วแต่ความ
ความพึงพอใจของแต่ละคนใช่ครับ
ความพึงพอใจของแต่ละคน ว่าแบบอยากได้แบบไหนอันนี้ก็เป็นล้อหลัง
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมด้านหลังกัน นี่ ถ้าเราทำในฟังก์ชันนี้ก็จะออกมาท่านี้
ใช่ครับแต่ว่าของเราจะออกมาเยอะกว่านี้อีกครึ่งนิ้วหน้าตาจะประมาณนี้แต่ทรงจะอีกแบบนึงใช่ครับทรงจะอีกแบบนึง
ครับผม แต่ว่า ทรงจะอีกแบบหนึ่ง จะใหญ่กว่านี้
ทรงมันจะเป็นแบบว่า
ฐานมันจะใหญ่กว่านี้
อ่าใช่ครับใช่
อืม โอเคครับพี่วันนี้เราเห็นภาพประมาณหนึ่งแล้วถ้าเป็นกระบวนการเนี้ยวันเดียวจะยังไม่เสร็จ
ใช่ครับเพราะว่าขบวนการอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งกับที่ว่าของเพื่อนที่มาก่อนหน้านี้อย่าง
ต้อง ครับ ของ
raceboyz ที่เขามาคือเขามุ่งเป้าไปเลยว่าปัดเงาทำสีอันนี้คือไปมาเราสามารถผลักดันได้เต็มที่เลยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของว่าเตรียมวัตถุดิบแล้วก็จัดรูปทรง
ครับ พูดง่ายๆก็ต้องมีการกระบวนการ custom แหละ
อ่าใช่มันเป็นการ
อ่า
custom แล้วคราวนี้มันจะมีการวัดสเปควัดตำแหน่งว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้โอเคพอเราตกลงกันลงตัวแล้วคราวนี้หาวัตถุดิบมาใส่มาวางคราวนี้ขั้นตอนจะเยอะกว่าส่วนใหญ่เลยจะจะขอว่าให้เอารถมาแล้วเราอยากจะวัดให้ได้ตามสเปคที่เขาต้องการบางทีว่าแต่ลูกค้าบอกว่าโอ๊ยบางทีรถผมสตาร์ทยังไม่ติดเลยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะใช้ลักษณะว่าที่เราเคยทำมาเออเบนซ์เหมือนกันรุ่นนี้เหมือนกันแล้วก็เออสเปคประมาณนี้ไม่มีปัญหา
ครับผม อือฮึ อ่า อ๋อ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็อาจจะทำได้ประมาณนี้ยังไงวันนี้ผมฝากด้วย
ได้ครับเดี๋ยวดูแลให้
แล้วเดี๋ยว ลูกที
มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะส่งข้อความเป็นระยะระยะ
ได้ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเตรียมขั้นตอนคัสตอมเลยนะพี่โอเคครับ
ได้ครับ ได้ครับครับผม